สวัสดีค่ะพบกับเซลล์ต้าอีกแล้วนะคะ วันนี้จะพามาดูรถ ตอนเดียวนะคะ ตัวนี้เป็น TOYOTA REVO 2.8 นะคะ เป็นขับ 4 นะคะ ลูกค้า 4 Wheel เกียร์แมนนวลนะคะ ปี 2019 ค่ะ บอกได้เลยว่าสีใหม่มากสวยมากค่ะ คันจริงนะคะ ลูกค้าตัวนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 599,000 บาทค่ะ นี่ค่ะ ตาไฟใหม่และสวยมากๆ ลูกค้า ไฟ multi-reflector นะคะ แล้วก็มีไฟตัดหมอกคู่หน้าด้วยนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวหน้ารีโวเลยนะคะ ทะเบียนเป็นทะเบียนกรุงเทพแล้วค่ะ ลูกค้า นี่นะคะ เป็นยางออฟโรดนะคะ ลูกค้าเป็นแม็กใหม่ยางใหม่ที่เราทำแถมให้ลูกค้ากันไปเลยนะคะ บอกได้เลยว่าเฉพาะยางชุดหนึ่งสี่ล้อนี่ก็ หลายหมื่นแล้วค่ะลูกค้า โช้คนะคะ ช่วงล่างช่วงหน้าเนาะ นี่ ยังอยู่เลยนะ เป็นเครื่อง 2.8 ค่ะ สีเทาดำภาษีพรบมีให้แล้วนะคะ นี่ค่ะ คอกนะคะ ลูกค้าก็สามารถเลือกใส่ได้ จะใส่เสมอหัวเก๋งก็ได้ หรือจะใส่คอกแบบนี้ก็ได้ค่ะ ลูกค้า นี่ค่ะ นี่ล้อหลังนะคะ ลูกค้าบอกได้เลยว่าโอ้โหได้ไปใช้งานกันได้ยาวๆเลยนะคะ ไม่ได้ใช้ยางมือสองปีใหม่แต่อย่างใดนะ นี่ค่ะ ให้ดูได้เลยละเอียดยิบเลยนะคะ หรือสามารถสอบถามรายละเอียดนะคะ แอดไลน์ขอรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับตัวรถเนาะก็สามารถแอดไลน์ได้เลยนะคะ จากเบอร์โทรที่ให้ไว้หน้าจอนะคะ ตัวนี้จะเป็น 4x4 diff lock นะคะ ลูกค้า ไฟท้ายไฟโอ้โหใหม่มากค่ะคันนี้ ใครได้ไปนี่โอ้โห นี่ยางแทบจะไม่มีการใช้งานเลยยางอะไร ช่วงล่างแน่นหนึบค่ะ ช่วงล่างเดิม ท่อเดิมลูกค้า ทุกอย่างเดิมหมดเลยยกเว้นล้อที่เราเปลี่ยนให้นะคะ เป็นยางใหม่ แม็กใหม่ค่ะ ใครที่มองหารถนะคะ ไว้ขนกันลงกันลำนะต่างจังหวัดถามหากันเยอะนะ แต่บอกได้เลยว่าที่นี่สภาพดีมากค่ะ รถสภาพดีทุกคันค่ะ มีการการันตีทุกคัน มีการรับประกันเครื่องเกียร์ให้ลูกค้าได้ด้วย นะคะ เดี๋ยวเรามาดูภายในกันบ้าง ตัวนี้ก็จะเป็นภายในจะเป็นประตูไฟฟ้าระบบเซ็นทรัลล็อก อุปกรณ์ครบเลยค่ะ กุญแจรีโมท2ดอกนะคะเนี่ย แล้วก็มีกุญแจสำรองอีก1ดอกค่ะ ไมล์58,000ค่ะลูกค้า วิทยุ CD MP3 แล้วภายในเป็นสีดำเป็นเบาะหนังเนาะ มีไฟ นู่นเลยหลังคาค่ะ ใหม่มากลูกค้า นี่ บอกได้เลยค่ะ ไม่ผิดหวังแน่นอน ใครอยากจะเข้ามาดูรถนะคะ ก็สามารถติดต่อเซลต้าได้เลยค่ะ ร้านอยู่กรุงเทพหนองจอกนะคะ เปิดทำการทุกวันตั้งแต่ 9 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นค่ะ ปรึกษารายละเอียดหรือสอบถาม เกี่ยวกับเอกสารการออกรถประวัตินะคะ หรืออาชีพนะคะต่างๆได้เลยนะคะ ลูกค้า add ไลน์ได้เลยมาได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามคลิปนี้ด้วยค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ